สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Browny Club วันนี้เกื้อไม่ได้มาคนเดียวครับ
บราวนี่ครับ
เกื้อมากับน้องฝ้ายอยู่กันที่ Browny สาขาบางกรวยเอ้ยเอ้ย ต่อเลยเอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครั้งจากสาขาบางกรวยไซน้อยตลาดพลูนะครับ วันนี้เกื้ออยู่กับน้องฝ้าย
สวัสดีค่ะ
เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดไม่เท่าเรามาลองทำวันนี้เกื้อกับน้องฝ้ายก็เลยจะมาลองดูกันว่าเม็ดฟู่ที่เราเห็นโฆษณาขายอยู่เนี่ยมาลองใช้ล้างเครื่องซักอุตสาหกรรมของ Browny แล้วจะเป็นยังไงจะสะอาดขึ้นไหมหรือจะได้ผลยังไงเดี๋ยวตามเกื้อกับน้องฝ้ายไปดูกันเลยครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะนำเม็ดฟูกอันเนี้ยเข้าเครื่อง เราจะต้องทำความรู้จักกับเครื่องซักผ้าเราก่อนว่าเครื่องซักผ้าเราเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ ส่วนที่ Browny Wash and Dry นะคะ เครื่องซักผ้าเป็นขนาดใหญ่ เราก็จะใช้ สี่ ก้อน แต่ถ้าเพื่อนๆที่บ้านนะคะ มีเครื่องซักผ้าขนาดเล็กก็ใช้ สองถึงสี่ ก้อนก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอเวลาประมาณ สอง ชั่วโมงแล้วกลับมาดูกันใหม่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ผ่านไปแล้วค่ะสองชั่วโมง ตอนนี้จะเห็นว่าคราบสกปรกมันเริ่มขึ้นมาแล้ว พี่เกื้อเห็นไหมคะ
ครับผมเออมีคราบตะกอนขึ้นมาเยอะเลยเพียงแต่ว่าที่รู้สึกว่าคราบที่อยู่ตรงขอบขอบตรงเนี้ย
อ่า
อ่าก็ยังไม่ได้จะหมดไปสักเท่าไหร่คือออกไปนิดนึงแหละงั้นเดี๋ยวเราลองมันล้างน้ำดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ
โอเค
โอเคโอเคด้วยเหมือนพริตตี้พริตตี้มอเตอร์โชว์ <laughs> ก็โดยสรุปแล้วนะเพื่อนๆคือตัวผงฟูเนี่ยมันสามารถช่วยเรื่องของความสะอาดได้แหละแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะต้องแช่นานกว่านี้ไหมหรือว่าต้องให้เครื่องมันทำงานนานกว่านี้ซึ่งสองชั่วโมงเราคิดว่าก็เป็นเวลาที่กำลังดีนะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีตะกอนเนี่ยออกมาบ้างเป็นบางส่วนใช่ไหมน้องฝ้ายแต่ว่ามันจะมีอยู่ในส่วนลึกๆอย่างพวกตามขอบตามซอกเนี่ยมันอาจจะเข้าไปไม่ถึงน้ำเข้าไปไม่ถึงเราก็ต้องช่วยช่วยเขาใช่โดยการใช้ผ้าขาวบางหรืออะไรอย่างนี้เข้าไปงัดแงะเข้าไปนิดนึงแต่แนะนำว่าให้ใช้ของที่เป็นวัสดุอ่อนนะครับถ้าใช้พวกเหล็กแหลมหรืออะไรอย่างนี้มันจะทำให้ยางเนี่ยฉีกขาดได้แต่แล้วเดี๋ยวเราลองเช็ดดูว่ามันหลงเหลือคราบอยู่เยอะไหม
ใช่ค่ะ ใช่ เราอาจจะต้องช่วย ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
สำหรับข้อแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่กำลังทำร้านสะดวกซักอยู่หรือแล้วก็กำลังใช้เครื่องซักผ้าแบบอุตสาหกรรมแบบนี้ก็แนะนำเพื่อนๆว่าจริงๆแล้วการล้างถังเนี่ยมันมีความจำเป็นไหมถามโดยส่วนตัวเราเรามองว่ามันยังไม่จำเป็นนะครับถ้าเพื่อนๆดูแลรักษามันด้วยการทำความสะอาดตัวช่องใส่น้ำยาหรืออะไรต่างๆไม่ให้มีเศษหรือคราบอะไรสกปรกติดอยู่แล้วก็หมั่นทำความสะอาดตรงร่องยางตรงนี้เท่านี้เครื่องของเพื่อนๆก็จะสะอาดแล้วก็น่าใช้งานอยู่อย่างสม่ำเสมอแล้วครับผมสำหรับวันนี้ Browny Club เกื้อกับน้องฝ้ายก็ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ
Do it! Just do it!
ไอสัตว์คนละอย่าง
อ๋อขอโทษค่ะ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ยกยกยกมือยกมืออย่างนี้ยกมืออย่างนี้โอเคพี่ลืมบอกโอเค
ก็หนูไม่รู้พี่จะทำแบบนี้
โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe แล้วก็ติดตาม Browny Club ของเราสำหรับใครที่มีข้อแนะนำข้อสงสัยอยากให้เราไปดูเรื่องอะไรให้เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้โพสต์นี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ Browny Club สวัสดีครับ